สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราต้องการให้ความรู้ในเรื่องของ hiv ซิฟิลิส และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ รวมถึงไขข้อข้องใจในเรื่องของการตรวจเลือด การที่เรามีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเชื้อไวรัส hiv หรือเอดส์จะทำให้เราประเมินโอกาสเสี่ยงของตัวเอง รู้ความหมายของผลเลือด และสามารถพิจารณาผลที่ตามมาต่อไป ดังนั้นการให้คำปรึกษาก่อนการตรวจเลือด PRE-TEST counseling สำคัญมาก มีไว้ก็เพื่อช่วยให้ทุกคนได้ทราบข้อมูลของเชื้อไวรัส hiv และประเมินตัวเองได้อย่างถูกต้อง รวมถึงวางแผนการปรับตัวในอนาคตครับ ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าผลเลือดจากการตรวจเชื้อ hiv เนี่ยจะมีอยู่แค่ สอง ประเภท หนึ่ง คือผลเป็นลบไม่ติดเชื้อ และผลเป็นบวกคือติดเชื้อ hiv แต่ก่อนหน้านี้นะครับผมอยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนว่าการติดเชื้อ hiv จากคนสู่คนเนี่ยประกอบด้วยปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างครับ หนึ่ง ปริมาณของเชื้อ เชื้อ hiv จะอยู่ในตัวคนเท่านั้น อยู่ในสารคัดหลั่ง อย่างเช่นเลือด อสุจิ น้ำในช่องคลอด และน้ำนมของแม่ หากในสารคัดหลั่งเหล่านั้นมีปริมาณเชื้อมากพอ ก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อระหว่างคนสู่คนได้ แต่ในเหงื่อและน้ำตาเนี่ยไม่มีเชื้อ hiv นะครับ สอง คุณภาพของไวรัส hiv อย่างที่ทราบกันดีว่าไวรัส hiv เนี่ยจะอาศัยอยู่ในตัวคนเท่านั้น ไม่สามารถอยู่ภายนอกได้ แต่สภาพร่างกายและสภาพแวดล้อมบางอย่าง ก็ทำให้เชื้อไม่สามารถอยู่ได้เช่นเดียวกัน เช่น กรดในน้ำลาย กระเพาะอาหาร สภาพอากาศ ความร้อนความแห้ง เพราะฉะนั้นเมื่อเชื้อ hiv อยู่ภายนอกร่างกายเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานครับ สาม ช่องทางการติดต่อ ช่องทางการติดต่อเชื้อไวรัส hiv เนี่ยมีอยู่ สาม ช่องทางด้วยกันนะครับ คือ หนึ่ง ทางเพศสัมพันธ์ไม่ว่าจะต่างเพศหรือเพศเดียวกัน สอง คือการสัมผัสเลือด ซึ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดนะครับ คือกลุ่มใช้สารเสพติดชนิดฉีดเข้าเส้นเลือดครับ สาม จากแม่สู่ลูกครับ หากคุณแม่มีเชื้อ hiv เนี่ยก็อาจจะส่งต่อเชื้อ hiv ให้ลูกได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่ควรพบหมอเฉพาะทางนะครับ เพื่อหาทางป้องกันและลดการติดเชื้อ hiv สู่ลูกครับ พฤติกรรมแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณหมอจะวิเคราะห์พฤติกรรมจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแต่ละคนเป็นรายบุคคลครับ พฤติกรรมที่ทำให้เกิดความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อไวรัส hiv ส่วนมากนะครับ จะเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์แบบสอดใส่ หรือการมีเพศสัมพันธ์เมื่อมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างหนองในซิฟิลิสและเริมครับ หรือการมีเพศสัมพันธ์แล้วถุงยางอนามัยเกิดแตกขึ้นมา หรือในขณะที่เพศหญิงเป็นประจำเดือนครับ นอกจากนั้นจะเป็นกรณีการใช้เข็มฉีดยาเสพติดร่วมกับผู้อื่น หรือการรับเลือดที่มีเชื้อไวรัส hiv เข้าสู่ร่างกาย แต่ยุงกัดเนี่ยไม่ก่อให้เกิดความเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัส hiv นะครับ พฤติกรรมที่ทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ hiv น้อยเนี่ยก็คือการจูบครับ การจูบที่น้องๆหลายคนกังวลว่าอาจทำให้ติดเชื้อไวรัส hiv ต้องอธิบายว่าพฤติกรรมการจูบถือว่าทำให้เกิดความเสี่ยงน้อย เช่นเดียวกับการสัมผัสแผลที่มีเลือดหรือน้ำเหลืองของผู้ติดเชื้อ อุบัติเหตุจากการถูกเข็มตำก็ถือว่ามีความเสี่ยงน้อยเช่นเดียวกัน รับรองได้เลยนะครับว่าการช่วยตัวเองหรือการลูบไล้ภายนอกเนี่ย ไม่ทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ hiv แน่นอนครับ การใช้ชีวิตประจำวันกับผู้ติดเชื้อ hiv ไม่เสี่ยงครับแต่จริงๆแล้วแค่รู้หลักการปฏิบัติตัวเองที่ถูกต้องเราก็สามารถอาศัยร่วมกับผู้ติดเชื้อได้เหมือนปกติครับ แม้ผลจะออกมาว่าติดเชื้อเหมือนกันแต่แต่ละคนเนี่ยก็จะแสดงอาการไม่เหมือนกันครับบางคนแสดงอาการทันทีบางคนอาจใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ ปีถึงจะแสดงอาการ แต่หากได้รับการรักษาจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็จะสามารถมีสุขภาพที่ดีอายุยืนยาวและใช้ชีวิตได้อย่างปกติครับนั่นจึงเป็นสาเหตุที่เราควรจะมาตรวจก่อนรู้ก่อนและรักษาก่อนครับง่ายที่สุดเลยนะครับเข้ามาปรึกษากับเจ้าหน้าที่โครงการ Love Care YM2M เจ้าหน้าที่นะครับจะไขข้อสงสัยนะครับเป็นรายบุคคลเลยและในการตรวจหาไวรัส hiv และซิฟิลิสเนี่ยเรามีเทคโนโลยีที่พัฒนามากทำให้มั่นใจได้เลยนะครับว่าผลลัพธ์เนี่ยถูกต้องแน่นอนครับการเข้ามารับการตรวจนะครับเป็นสิทธิส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นการรับรู้ข้อมูลที่จำเป็นและความสมัครใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอย่าปล่อยให้ตัวเองมีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัส hiv เข้ามาคุยกับพวกเราได้ที่ ไลน์ at มิสเตอร์ วาย เอ็ม ทู เอ็ม หรือ inbox มาที่เพจได้เลยครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและห่วงใยในสุขภาพเป็นอย่างดี เรายินดีให้บริการคำปรึกษาอย่างเป็นมิตรเก็บความลับมิดชิดแน่นอนครับ